สวัสดีครับสวัสดีซีครับ วันนี้อยู่ที่อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับ มาดู เครื่องหยอดข้าวนะครับ ที่ ชาวนาทำใช้เองนะครับ พี่ชูวินนะครับ อันนี้กำลังทดลองหยอดถั่วนะครับ เป็น โรตารี่ของ L50 นะครับจำนวนแถวนี้จะเป็น 7 แถวนะครับ ระยะห่างแถวอยู่ที่ 25 เซนนะครับ นี่เป็น หยอดหลังนะครับ ใช้ระบบท่อก็คือจุ่มลงไปในดินเลยนะครับ ชุดกระบวยเป็นกระบวยพลาสติกนะครับ นี่วิ่งเกียร์ไฮหนึ่งรอบเครื่องน่าอยู่มันกลาง1,500ครับเพราะว่าดินมันก้อนใหญ่วิ่งไปไม่ได้ นี่ก็ทำใช้มา4 ปีนะครับทำหยอดข้าว ก็ช่วยลดขั้นตอนการเตรียมดินได้นะครับ เราก็ปั่นแล้วก็หยอดในตัวไปเลยนะครับวันนี้รับจ้างไร่ละ350นะครับ รวมปั่นหยอดนะครับ
ตีรอบเดียวก็ หยอดในตัวไงมันสบายตั้งเยอะ ใจไหมพี่ ของโครงการคือมันดีอยู่แต่มัน นั่นแหละ กลายเป็นเติมน้ำมันของตัวมีแต่น้ำมันตัวเดียวนะ พูดง่ายๆเอา
นี่ก็มีลูกค้ามายืนดูนะครับ
วันนี้ตีทั้งวันเอา
สวัสดีครับสวัสดีซีครับ วันนี้อยู่ที่อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับ มาดู เครื่องหยอดข้าวนะครับ ที่ชาวนาทำใช้เองนะครับ พี่ชูวินนะครับ อันนี้กำลังทดลองหยอดถั่วนะครับ เป็น โรตารี่ของ L50 นะครับจำนวนแถวนี้จะเป็น 7 แถวนะครับ ระยะห่างแถวอยู่ที่ 25 เซนนะครับ นี่เป็น หยอดหลังนะครับ ใช้ระบบท่อก็คือจุ่มลงไปในดินเลยนะครับ ชุดกระบวยเป็นกระบวยพลาสติกนะครับ นี่วิ่งเกียร์ไฮหนึ่งรอบเครื่องน่าอยู่มันกลาง1,500ครับเพราะว่าดินมันก้อนใหญ่วิ่งไปไม่ได้ นี่ก็ทำใช้มา4 ปีนะครับทำหยอดข้าว ก็ช่วยลดขั้นตอนการเตรียมดินได้นะครับ เราก็ปั่นแล้วก็หยอดในตัวไปเลยนะครับวันนี้รับจ้างไร่ละ350นะครับ รวมปั่นหยอดนะครับ
ตีรอบเดียวก็ หยอดในตัวไงมันสบายตั้งเยอะ ใจไหมพี่ ของโครงการคือมันดีอยู่แต่มัน นั่นแหละ กลายเป็นเติมน้ำมันของตัวมีแต่น้ำมันตัวเดียวนะ พูดง่ายๆเอา
นี่ก็มีลูกค้ามายืนดูนะครับ
วันนี้ตีทั้งวันเอา